สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยแห่งลุงเรื่องน้องอันพารวย กับพ่อรัฐนะครับ เพิ่นขายมาแล้วในงวดนี้นะครับ ที่เป็นให้กติตามไปฟังนำกันนะครับ เขามาแล้วกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้พากันมาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
เนี่ย
บ่ได้นัดหมายลุงเฮงว่าผ่านทางนี้ต้องแวะบ่แวะก็สิขามหน้าขามตาเพื่อเพิ่นฟันได้สามโตโคโลเอาทายมาอย่างนี้ทายไปหาพ่อ
เวะ ทำก็ได้
ว่าให้เขาเจ้าเห็นว่า ในช่วงขณะที่กำลังสัมภาษณ์เฮ็ดหยังอยู่กินขนมบางคนก็กินขนม
นั่งกินข้าวนมเหรอ
เพราะว่าเดินทางว่าท่านได้กินข้าว
นี่แต่ไข่คิดกับไข่เชียงเขาพิตาหลุยแต่มันต้องกับรถยาเลย
เอ้า คือได้ยินว่าพ่อถือซีซีหวนมั้งค่ะ
คือตัว รถยาว่าบอก88พอรัฐก็ซื้ออยู่น้ำรถยา88 200 44 100ได้ขึ้นอยู่ดอก
บ่ได้ทุนอยู่ยังดีต้นได้ทุนหนูบ่ได้ทุน
เจ้าบ่มาซีซีเนาะ ทำกันเจ้าบ่เจ้ามา66แล้วไปมา77มันผมมาออก66ว่าล่ะ
จ้าจ้า
ลางเด็กลางมันนำมาโยน จักงวดแล้วสองงวดแล้วเนาะ
ซีซีงวดนั่นสอง
ว้างวดออกมันออก66แล้วมันก็มาออกซีซี
แมน
งวดก้อนนั่นก็มันหกอย่าง67อีกอย่าง
67
นั่นแหละ
อ่ะเลขว่ามันจริงนี่เลขเบิ้ลสองงวดนี่เด้
สองงวดนี่
เพิ่นแล้วเพิ่นมาสองงวดแล้ว
เอาว่างวดต่อไปมันเดี๋ยวมันเป็นสองงวดแล้วเด้
คันเบิ้ลอีกงวดนี้เขาสิพ่อ
กสิมาออก22เขาแล้วนะ
งวดเขาว่ารักเขารักเกือบเลยนนทยาว่าเขาถือเจ้าถือว่าเรียกเบิ้ลทั้งบ่นะเราบอกอยู่
นั่นล่ะ เบิ้ลอีหลี
เบิ้ลเลยเบิ้ลนี่หลีเนาะ เขาก็ว่ามันถือว่าเบิ้ลข้อสองเทียเนาะเขาว่า
เออหนูก็ว่าพ่อเกือบนี่มันสิบ่เบิ้ลบ่พ่อว่าฝันว่าเขาเจ้าลักเกือบเอามาคืนนั่นบ่
เอาขึ้นเนาะ
เอามาคืน
ขึ้นตัวสามขัวเลยตีว่า36เจ้าก็ไปจับยังกับ1 136เจ้าใดไปจกมัน
จ้า
งวดนั้น
จ้า
เมื่อนก็ถือเบิ่งล่ำล่างอีกโอ้ติดตามนนทยาไปเรื่อยๆนี่แหละ บ่
เบิ่งเลขมาเทียบกันที่
ขาดทุนดอก
เทียบกัน
มาเทียบกันเอามา
แต่ว่าติดตามมานี่บ่ขาดทุนเด้บ่เคยขาดทุนเลย
เบิ่ง
บางเที่ยพ่อก็ไปเพื่อนบ้านนั้นบ่ค่ะ
ไปเพี้ยนบ้านต้นมา นนทยานี่มีแต่ไปเพี้ยนบ้านหลาย
เลขปูขาวนี่ไม่แต่เลขเพื่อน
โลกผู้เขา หันว่าหันก็มันก็อยู่แขนเพิ่นนี่เกิดอยู่แขนเด้ 62ด้านนี้มี27โอ้ย
บ้าน จ้า จ้า จ้า
มันออกเพี้ยนบ้านเดี๋ยวออกดูแล้วเนาะ62ใครติดเขาติดตามอยู่หัน
อันรัฐบาลไทยนี่งวดนี้คือได้ยินว่าพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วนี่เด้
อ๋อว่าสิถามอยู่อันคือ
ซื้อ
ปาด
ยันไปยันมาเลยนะ
เห็นถืออยู่นี่อ๋อซื้อ
อยู่นี่ล่ะนี่
ของงวดนี้มันบ่นี่
แม่น
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วก็มีอันนี้ลำนี่ก็เขียนไว้เลขมักในใจนี่
ที่ว่าตัวนี้มักก็มู
ตัวนี้มักกะมู่นี่ตัวนี้
ก็เลยซื้อไว้เลย
ซื้อไว้แล้ว
บ้านเลยซื้อไว้
ซื้อไว้แล้วนี่
มาให้หนูเบิ่งแน่ซื้อไว้แล้วเนี่ย
แล้วเอาเบิ่ง
ไปใส่เอาเลขนั้น
หนูบ่ถือแลนดอก <laughs> เพิ่นว่าตัวนี้มักก็มูซื้อไว้แล้ว
เองได้ ซื้อไว้แล้วพี่น้อง
ถ้าเห็นก้อนห้าเป็นรางวัลที่หนึ่ง
FC ท่านใดก็สนใจกันเอาเลย
คือตรงเลขดังเขาเจ้า
ดังบ่ดังแล้วว่าจัก
อันอยู่ในกระดาษนั่นคือได้ยินว่ามีตารางมันบ่ค่ะ
นี่ต้องละเน้นล่างเน้นล่างเน้นล่าง
ในราง
เน้นล่างซ้ำเอา
ผมเบิ่งกัน อ๋อซื้อ07ไว้
เดี๋ยวได้คลิปสิลอกใส่กระดาษให้เด้อพี่น้อง40 07 50 63 73 83นะคะ เป็นลายมือพอรัดว่าเลขอยู่ในนี่เป็นลางมันบ่ค่ะ
แม่นแม่น
อันเลขจังซี่มันเป็นเลขขั้วมันบ่
พอแล้วเรียกอยู่นะมันนำไทยนำทำน้ำผันกับเขาอยู่ได้เหมือนกันจังซี่กันได้
อ๋อ
เบิ่งเขาก็เบิ่งหลายๆอาจารย์ให้กันเนาะ
มาประกอบกัน
มาประกอบกัน
รับซื้อไว้ครับ
แต่ว่ามักก็มูคือ07
แม่นมันก็ได้ออกจนแล้ว
อ๋อคันเลขออก07นี่ดังทั่วประเทศไทยแหละ
อาจารย์ใดสำนักใดกับมาตรา07เนาะ
เจ็ด
07 08เจ้าว่า
แต่ว่าอย่างให้เน้นล่างล่ะเน้นล่างเน้นล่างที่สุดเลย07นี่
เน้นล่างเป็นหยังคือมั่นใจล่างเลขตัวนี้
เพราะว่ามันเคยออกมันครบรอบของมันแล้ว
ค่ะ
รอบ
07นี่บ่ครับ
แมน
07นี่มันครบรอบของมันแล้ว
แมนแล้ว
อ๋อที่พ่อบอกให้หนูไปไหว้ปู่ขาวพ่ออยากเบิ่งว่าเลขสิตรงกันบ่
แมนแมน
เพราะว่าเวลาหนูไปไหว้พ่อนั่งอยู่บ้านพ่อก็เห็นเลขเนาะ
นั่งเห็นตัวไม่เห็นได้
ก็เลยอยากรู้ว่าสิมาตรงกับที่พ่อคิดไว้บ่
งวดว่าหันนนทยา ทายก็เห็นงวดวันสินที่แล้วที่นั่นไหมเรียกเมื่อเรียกก้อนเรียกออกมือหนึ่งไหม
จ้า
เห็นอยู่แขนเนี่ยมันเป็น62เลยก็ว่าเสียว่า62แค่สิมาดูแท้ก็เลยมาออกความสินเด้เพราะเขาก็
ดอกออมสิน
บ้านเขาไหม บนออมสินเรียนบ้านเขา
เป็นบ้าน
พวกฮานอย
อันน้อย
บางที่ก็ลาว
แม่น
พ่อรัฐเนาะว่าแล้วถูกทุกสิน อยู่ภูขาวแต่ว่ามันบ่ได้ออกรัฐบาลไทย
แม่น
บางครั้งก็ออกรัฐบาล มีงวดหนึ่งมั้งที่หนูไป ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่ออก06บน กับ71ล่างอ่ะงวดนั้นอ่ะ เป็นรัฐบาลไทย
งวดนั้นโอ้ยมันมาเบิดอหย่างของวัดก็พอติดตามเห็นเจ้าเต้นที่แรกว่า5553นั่นโอ้ยข่อยมักแห้งงวด
แม่นงวดนั้น 55
มันตัดเลนจังได้เด้อ53 ยังได้ หลายบาทอยู่มัน
อืมแสดงว่าติดตามตลอด <laughs> ปู่ขาวอยู่บักไกลเนาะแต่ว่าพ่อบ่ทันไปหาปู่ขาวจักเที่ยเด้เนาะ
ติดตามตลอด สิไปโยขันออกว่าถือคันถึงว่านี่สิไปเด้ จากบ้านยังของบ้านนนทยานี่แหละไอ้นนทยาเข้าไป
แสดงว่าเลขในดวงใจนี้ได้ไว้แล้วชุดหนึ่งเนาะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ 07ไว้แล้วนะครับ
อืม
อันนี้ละ
มั่นใจล่างหลายก็บนแม่นบ่ค่ะ
แมน
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เหลืออีกหลายคู่อยู่ท่าน
ซื้อมื้อเช้าแม่นบ่
ได้
ซื้อมื้อเช้านี่
คันแม่นซื้อมื้อวานหนูสิถามว่าฝันดีบ่นั่นนะอ๋อซื้อแล้วบ่ทันได้ฝันเนาะ
ซื้อมื้อเช้านี่ ก็จะมาจ่ายเงินอบตเลย
อ๋อ
หาเสียง ซื้อไว้เลย
เลขหลายๆตัวบ่มักมักตัวนี้ มัก07ขึ้นหน้าจอให้แล้วไอ้อันนั้นจะสรุปให้เด้อค่ะ
07 ผู้มาขายก็หยิบไผ่เลยเด้มัก07ว่าเอา607ซะว่าซั่นว่า
นี่น้องอันจะเขียน
ครับ
ว่าคำมันถึงแล้ววันที่หนึ่งมาเฮียไปรอดเจ้า เฮีย
โอ้ก็จะได้มาเยี่ยมมายามนี่แหละ
มาตัว
บ้าน
เรารางวัลที่หนึ่ง
ถือรางวัลที่หนึ่งบ่ให้มากก็สิมาได้ <laughs> สิมาขอสัมภาษณ์
โอ้ยคนละคนว่าอยากถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อว่าซื้ออยู่ก็สิถือจังไรเนาะ
คนถือรางวัลที่หนึ่ง ถือรางวัลที่หนึ่งดังก็ดอก
บ่ซื้อจากเทียมันก็บ่ถือแล้วที่
แม่น นี่ซื้อตลอดบ่ซื้อแต่ละใบสี่ใบห้าใบก็ซื้อแต่ละสองใบฮอดมื้อมันสิได้จักใบแล้ว บ่พอเท่าหรอกพอแห้งกล้องมันโดนหน้าที่แล้ว ได้แล้ว
อันนี้พอ
แต่พอติ
อันหน้านี่ให้หนูเขียนเนาะให้หนูเขียนเพิ่นสิสรุปใส่กระดาษ
ก่อน
มันมีตัวใดแน่คะพ่อ อันตัวแรกน่ะ07 แม่นบ่
อันนั้นตัวที่เขียนไว้ไหมครับ
เลขล่างเห็นไหมจ๊ะ
ต่างกันเนี่ย หมู่ว่าหมู่ก้อนไปงานศพไปงานพี่น้องตายกันอายุเราเลย73 ปีเด้
เลขล่างจะมี 40นั่นบ่อัน
แม่น
07
07
50
50
ที่ศูนย์น้ำนั่นแหละ
6 63
63
73
73
ที่ศูนย์ยังออกยากเด็กเลย
83จ้ะ
83มีหกคู่ แต่ว่าตัวที่มักก็มูคือ07เนาะ
07
อ๋อเพิ่นเน้นสุด
40 เจ้าไป
เอาแล้วจ้ะเขียนแล้ว
เอาแล้ว อ้าวบัดนี้อยากให้สรุปก็
มีหกคู่
แต่ว่าครูมักได้ไว้แล้วมักแห้ง
สรุปให้
มักแห้งมักแห้ง
ครูมักแห้งได้ไว้แล้ว
มักในใจเนี่ย
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
มักเก็บ ซื้อไว้เลย
อ้าวสรุป แนวทางของพอรัฐงวดวันที่1พฤศจิกายน2566เพิ่นบอกว่าเลขนี้เน้นล่าง40 07 50เน้นที่07 63 73 83ตัวอื่นบ่เน้นแม่นบ่ค่ะ
บ่เน้นซื้อกันไว้แน่
ตัวกันตัวอื่นเป็นตัวกันตัวเน้นคือเน้นหางเดียวคือ 07
กันไว้แน่ เนี่ยนะ 07มักแห้ง
ครับกับวางว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อรัตน์นะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ดีสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อรัตน์ให้มาแล้วซื้อไว้แล้วมั่นใจ เน้นล่างนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน66นะครับ เพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว 07 นะครับ มักนะครับ เน้นล่างนะครับ กบคู่ให้เพิ่นก็มี 0 40 07 50 63 73 83 นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เน้นล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปโชคดี สวัสดีครับ